สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เอ้ย เป็นวันเสาร์ พูดผิด เสาร์ที่ สามสิบ มก เอ่อ ธันวาคมนะครับ ปีหกหก ผมก็มาดูปลาผม ตอนนี้เราลดน้ำลงนะ นี่ ตัวนี้เขาเรียก skimmer นะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวท่านที่เลี้ยงปลาใหม่ ใหม่ๆเนี่ย มือใหม่ยังไม่ค่อยรู้เนาะ ตัวเนี้ยเรียก skimmer นะครับ skimmer มีหน้าที่ไว้ดูดหน้าน้ำ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมเอาอีกอันมาครอบไว้ นี่ ไว้ดูดหน้าน้ำนะครับ ดูดพวกเมือกปลาที่ลอยอยู่ ดูดพวกฟองอากาศอะไรพวกนี้ครับ แต่พอดีว่าผมมีปลาตัวเล็กๆเนาะ บางทีมันก็ชอบถูกดูดเข้าไปด้วย ปลาบางทีมันโดดดีดเข้าไปปั๊บ หรือคราวที่แล้วมีคางคก มาเข้าไป ก็ไปตันอยู่ในท่อ ในปั๊มน้ำนะ โอ้โห เจอเป็นซากม้วนกลมๆเลย ว้าย น่ากลัวมาก นะครับ นี่ผมก็เลยเอามาปิดไว้ มันปิดได้พอดีเลยบังเอิญมาก นะฮะ นี่ก็วันนี้ก็มาดูปรากฏว่า เอ๊ะ เราเห็นท่อสีฟ้าอยู่ในน้ำ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอเอาไม้เขี่ยดู อ้าว ตัวข้างล่างมันหลุดนะ ท่อข้างล่างมันหลุด ท่อข้างล่างมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่าสะดือเทียมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าบ่อผมเนี่ยไม่มี มันไม่ใช่เป็นบ่อเลี้ยงปลามาตั้งแต่ต้นนะครับ มันเป็นแค่บ่อน้ำเฉยๆ เราทำเป็นบ่อน้ำเฉยๆ มันเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะ ของผมเนี่ยเป็นบ่อไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่ได้เป็นบ่อปูนนะ นะครับ คราวนี้เนี่ยมันหลุดเห็นไหม หลุดชัดเจนเลยนี่ หลุดตรงนั้นกับตรงนี้นะ ตรงนี้มันต่อกันอยู่เนี่ย มันหลุดออกมา ก็เลย อ่า ต้องลงไปในน้ำอีกแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการลงไป ตอนนี้ก็เปิดน้ำให้มัน เรียกว่าให้น้ำมันน้อยที่สุดนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะลงไปต่อท่อ เพราะว่า มันหลุดนะครับ สะดือเทียมมีประโยชน์อะไรครับ สะดือเทียมก็อย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะ มันหลุดเหมือนกันนะ คลิปที่แล้วหลุดตรงนี้ นี่หลุดอันนี้นะฮะ เป็นอันที่มันแตกกิ่งออกมา อันนู้นเป็นอันหลักที่อยู่ด้านบนหัวมันนะ มันจะมีของผมเนี่ยเนื่องจากว่าบ่อมันยาวใช่ไหมครับ เราก็เลยวางสะดือเทียมไว้สามจุด จุดแรกคือตรงนู้นนะครับ ตรงแอ่งตรงนู้น จุดที่สองก็คือใต้ ใต้น้ำตกนะฮะ จุดที่สามก็คือแถวๆนี้ หรือจะเป็นฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะ นะครับ ก็จะเป็นสามจุด แล้วก็จะมีตัว skimmer ไว้ดูดผิวหน้าน้ำอยู่ skimmer เนี่ยมักจะอยู่ต้นๆนะฮะ มักจะอยู่ใกล้ๆกับตัวปั๊มน้ำนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่มีแรงดูด นะครับ ก็ตัวที่เอ่อสำหรับดูดใต้น้ำก็ให้มันอยู่ปลายๆ แล้วก็ วิธีการนะครับ ก็อันนี้ก็ คือเราก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็นเซตเนี่ยเขาก็จะทำไว้ให้แล้ว เนื่องจากว่าบ่อมันยาวนะ ผมเลยต้องใช้ปั๊มที่มีแรงดูดสูงหน่อย ก็คือตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณรอเอ่อหมื่นห้าพัน หมื่นห้าพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับ หรืออย่างต่ำเนี่ยต้องเป็นหมื่นลิตรต่อชั่วโมง ไม่งั้นมันจะมันจะไม่ดูดนะครับ ไม่ไม่งั้นมันจะไม่มีแรงดูดว่างั้นเถอะ นะครับ มันจะไม่มีแรงดูดนะ ก็ต้องใช้ปั๊มน้ำที่มีความแรงสูงหน่อยนะ แล้วก็ด้วยปลาของเรามันเยอะครับ ขี้ปลามันก็จะเยอะ เพราะนั้นถ้าปั๊มเบา ปั๊มเนี่ยสามพัน สามพัน ห้าพัน พวกนี้เอาไม่อยู่นะ ขี้ปลาก็จะฟุ้งกระจายอยู่ในบ่อเป็นวันเลย เพราะนั้นเราก็จะมีความจำเป็นจะต้องใช้ ปั๊มน้ำที่มีแรงดูดสูงๆนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะ ให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ โอ้ นี่พอเราลดน้ำลงเราเจอตัวฝาครอบ ฝาครอบตัว อ๋อ ตัวปั๊มน้ำตัวนู้น แสดงว่าปั๊มน้ำตัวนี้ฝาครอบหลุด นี่ครับ มันเราผมมีปั๊มน้ำอีกตัวหนึ่ง โอ้ ตัวนี้ฝาครอบหลุดครับ หลุดไปนู่นเลย อ่า เนี่ย เวลาน้ำลดนะ เขาถึงบอกน้ำลดตอผุดเนี่ย ทุกอย่างมันจะเห็นหมด นะครับ นี่ แล้ว แล้วตอนนี้เพื่อนๆดูนะ การเลี้ยงปลาที่มีผิวสีขาวเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูปลาผมนะ ผิวสีขาวตอนนี้เริ่มมีออกชมพูเรื่อยๆแล้ว เนี่ย ชมพูเรื่อยๆ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าน้ำมันเริ่มสกปรก น้ำมันเริ่มสกปรกแล้ว เนี่ย เห็นได้ชัดเลย ครัวกู่ของผมเนี่ย ผิวมันเริ่มเป็นชมพูเรื่อยๆแล้ว ผมไปเปิดแท้งดู นี่ ไปเปิดบ่อกรองดูเลย นี่ครับ สกปรกเลย เห็นไหมฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมให้อาหารเยอะ ผมให้วันละประมาณ สองถึงสาม มื้อเลย เพราะนั้นขี้ปลาเยอะแน่นอน ตะกอนเยอะแน่นอน เนี่ย นะครับ เห็นชัดเลย เห็นชัดเลยว่ามัน มันน้ำมันสกปรกแล้ว เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องมีการ ล้างบ่อกรองของเรานะครับ เพื่อให้มันสะอาด เดี๋ยวพอบ่อกรองสะอาดนะ คอยดูนะ ผิวปลากลับมาขาวจั๊วะเหมือนเดิมเลย กลับมาขาวนวลเลย นะฮะ อ่า เมื่อกี้เราเห็นมีฝาของตัวปั๊มน้ำตัวนี้หลุดออกไป นะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยต้องมีฝานะ หรือไม่ก็ต้องต่อกับท่อสะดือเทียมอะไรพวกนี้ นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันมีโอกาสดูดปลาได้นะ ผมเคย ผมเคยครั้งหนึ่งมีปลาโดนดูดไปนะ ตัวหงิกเลย เพราะมันโดนดูดไปตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับ นี่นี่ท่อหลุดเห็นได้ชัดเลย นี่นี่ผมซูมให้ดู นี่ นี่ครับ ท่อเห็นไหม ท่ออันนี้หลุด ออกจาก ออกจากไอตัว เอ่อ ท่อมัน เห็นไหม มันหลุดออกจากกัน นี่ครับ โอเค ตอนนี้บ่อผมก็ปลาเริ่มตัวใหญ่นะ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะลงไป อันนี้ไม่มีผู้ช่วยถ่ายนะ ต้องลงไปลุยเอง เอ้ยแวบ อืม เดี๋ยวเริ่มต้นเราอาจจะต้องเก็บไอ้ฝาตัวนี้ก่อน ขออนุญาตวางก่อนนะฮะ นี่ ผมเก็บได้หนึ่งอันละ ฝามันจากอันนู้น เดี๋ยวเราฝาไปใส่ฝั่งนู้น เวลาเดินต้องค่อยๆเดินนะมันลื่น นี่ครับ บ่อผมมันไม่ลึกนะ ดูดิ นี่แค่นี้เอง นี่ดูปลา เหมือนบ่อลึกเลยเนาะ จริงๆไม่ลึกนะ บ่ออยู่ประมาณเมตรหนึ่ง นี่เจอแล้วท่อที่หลุด โอ้ยตรงนี้ลื่นเว้ย ลื่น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  จับน้ำตกไว้ โอ้โห ชวบ เอ้ย ลื่นลื่นลื่น มันลื่นนะทุกคน ตรงนี้คือส่วนที่มันลึกนะ นี่นี่เนี่ยเข้าไปดูในถ้ำ โอ้โห ไปดูถ้ำ นี่ครับ บ่อผม ดึงกางเกงขึ้นก่อน เดี๋ยวเปื้อน เดี๋ยวเปียก อยู่กับปลาไม่เปียก เป็นไปไม่ได้นะ อยู่กับปลาอยู่กับน้ำเนี่ย มันต้องเปียก นะ นี่ฮะ สลายโห ไม่รู้ดีไม่ดีตัวนี้ ไหนๆลงมาแล้ว ได้จับอะไรซะหน่อย นี่ต้นไม้นี่ผมก็เอาแค่เอามาใส่ใส่ไว้นะ มันก็ออกมาเอง เลื้อยออกมาเอง นี่ครับ มันจะเลื้อยออกมาเอง โอ้โห มุมที่เราไม่เคยเห็นนะ มุมถ้ำ เหมือนเราอยู่ในถ้ำไหม อืมเอาละครับ เดี๋ยวเราใส่ไอ้ตัวนี้ ไหนดูดิ ฝาหลุดไหม นั่นไง หลุดจริงด้วย คาตาเลย เดี๋ยวผมใส่ท่อนี้ก่อนนะ เพื่อนๆ เราก็ถ่ายไม่ได้นะครับ เราก็ต้องวางไว้ นี่ครับสะดือเทียม ตัวนี้คือสะดือเทียมนะฮะ หน้าตาเป็นงี้นะ มันต้องวางคว่ำนะ อย่าไปวางหงายนะ วางหงายไม่ได้นะ มันจะไม่เหมือนกับ skimmer skimmer มันหงายใช่ไหม แต่สะดือเทียมมันต้องวางคว่ำนะ เพื่อให้มันดูดนะครับ นี่ มันหลุดนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่กลับเข้าไป นี่หลุดนี่ หลุดอยู่ตรงนี้ นี่ครับ หลุด อืม ขออนุญาต เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้ว ประกอบร่างเรียบร้อยนี่ครับ มีสะดือ นี่ครับ สะดือเทียมมีหนึ่งอัน แล้วก็สองอัน แล้วก็สามอันตรงนั้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ลดน้ำลงไป โอ้โห แทบจะหมดบ่อ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปแล้ว ผมใช้ตัว timing นะ ตั้งเวลา นี่ครับ กด on ปั๊บ แล้วก็ตั้งจะเอากี่ชั่วโมง ก็ตั้งไป หกชั่วโมงแล้วกัน กดเซตปั๊บ เรียบร้อย มีเสียงละ น้ำเข้า น้ำเข้าละ เราก็จะทำการเติมน้ำลงไปให้ได้ระดับ เดี๋ยวปิดก่อน ไอ้วาล์วตัวนี้เคยทำปลาตาย ต้องระมัดระวังมากนะฮะ ลืมเปิดน้ำไว้เนี่ย เลี้ยงเก่งไงก็ตายม่องเท่งหมด เสียดายนะครับ ปลาสวยๆ สงสารด้วย โอเค เรียบร้อย นี่ฮะ ดูบ่อก็ไม่มีอะไรนะครับ basic basic นะครับ แบบนี้ แค่นี้ปลาก็อยู่ได้แล้วครับ ปิดวาล์วน้ำตัวนี้ด้วย ป้องกันไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราค่อยมาทำดีกว่านะ นี่ ความสกปรกที่ยังอยู่นะครับ บ่ายๆเดี๋ยวเราค่อยมาทำ ตอนนี้เราก็เปิดระบบก่อน เพราะว่าเรารบกวนปลานานแล้ว เราควรจะให้เขาได้พัก ผมก็จะเปิดตัวนี้ด้วยนะฮะ เพื่อนๆที่มีปัญหาวันนั้นเนี่ยผมดูนะ มีปัญหาเรื่องเปิดน้ำประปาทิ้งไว้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะฮะ ก็ควรจะมีตัวกรองแบบนี้ นี่ครับ เป็นแคปซูลกรองน้ำนะ แบบชนิดแขวนนะ คุณก็ใช้ได้อยู่ ผมก็ใช้มาหลายปีแล้ว เจ็ดปี แปดปี ไม่ เจ็ดปีไม่มีปัญหาอะไร ใช้ตัวนี้นะ เติมน้ำลงไป ก็เดี๋ยวมันจะช่วยให้ กรองเนี่ย มันก็จะกรองพวกคลอรีน พวกอะไรออกไปบางส่วนได้ อย่างน้อยก็ผ่อนหนักเป็นเบา ดีกว่าเปิดน้ำประปาเพียวๆนะ อันตราย ปลาตายได้ ตายเพราะคลอรีน โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรสะดือหลุด สะดือบ่อหลุดนะ ก็แนะนำกันไปสะดือบ่อ skimmer นะครับ การใช้กรอง อ่า พวกนี้ จะได้ ปลอดภัยกับปลาเรา แล้วก็ปลาเราก็ อยู่ได้แล้วมีความสุข แล้วก็ การดูผิวปลานะฮะ ถ้ามันเริ่มมีสีชมพูก็ควรจะล้างกรองนะ เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้ว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะล้างกรองนะครับ เปลี่ยนกรองใหม่ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วฝากติดตามช่องเต้าเหน่ง Channel นะครับ ขอบคุณครับ